สวัสดีครับผมร้าน ANC ปลาคาร์ฟนะครับผม ชุดนี้เป็นปลาลูกนอกขนาดอยู่ที่ประมาณ40-45 ซมนะครับผม บ่อนี้ก็ ลูกค้าคนไหนสนใจจะยกบ่อหรือ แยกเป็นรายตัวก็ได้นะครับผม ก็มีบริการจัดส่งทั้งจังหวัดแล้วก็ปริมณฑลใกล้กทมนะครับผม ถ้าอยู่ในกทมก็จัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม ต่างจังหวัดก็คือบขส.ได้เลยนะครับ13 ตัวนี้จะมีสายพันธุ์เป็นฮาริวเก้นะครับผมแล้วก็เบโกะแล้วก็มีซันเก้และโคโคกุนะครับผม แล้วก็มีโกโรโมะนะครับผม ทุกตัวปลาสุขภาพแข็งแรงครับผมไม่มีตัวแดงไม่มีซึมนะครับผม ก็ จัดโปรโมชั่นครับผมลองแอดเข้ามาถามนะครับผมก็ปล่อยยกหมดบ่อครับผม ปลายังหุ่นดีนะครับผม สนใจโทรมาได้เลยนะครับผมกับเบอร์โทร 0655484833 นะครับผม คุณมอสนะครับผม เบอร์โทรพร้อม ID Line แอดได้เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอขอบคุณมากครับผม